สวัสดีครับ พี่น้อง ทุกท่านในช่องพระแท้สบายใจ และผู้ที่แวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องขอบคุณละที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้จะเล่าเรื่องที่ติดค้างเอาไว้เกี่ยวกับรุ่น อายุ 70 ปี หรือรุ่นอธิการหลิวนะครับ วัดสนามแย้เป็นวัดที่ โด่งดังอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็เป็นรุ่นที่พ่วงไว้ ซึ่งน่าค้นหาน่าศึกษานะครับ ก็จึงอยากจะมาเล่าแปะกันเอาไว้นะครับ แต่ทุกคลิปทุกครั้งก็ต้องไม่ลืมสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ก่อนนะครับว่า เบอร์โทรศัพท์ของผมนี่โดยตรงนะครับ ถ้าท่าน add ไลน์ก็ตามนั้น ถ้า inbox เฟซบุ๊กก็ตามนั้นนะครับ หากท่านต้องการแบ่งปันผมก็ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อตามนี้ แล้วถ้าหากว่าท่านจะแบ่งพระไปจากผมเลขที่บัญชีที่โอนเงิน ผมใช้เลขที่บัญชีเดียวธนาคารกรุงเทพตามนี้นะครับ แล้วก็กรณีท่านต้องการเช็คพระ ขอเพียงให้ท่านถ่ายรูปตรงๆหน้าหลัง ผมก็จะพอ ชี้ชัดได้นะครับ เนื่องจากดูจากภาพ แต่บางคนก็ถ่ายเอียงๆถ่ายเอียงๆแล้วก็ถ่ายกลับหัวกลับหางมา ผมก็พยายามถ้ามีเวลาผมก็พยายามจะดึงภาพมาตัดต่อให้ แล้วก็มาปรับแสงให้ มันมีความคมชัดมากขึ้น ก็เพื่อจะชี้ว่ายังไม่ดีครับหรือดีครับ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือก็เข้าใจครับมันหลากหลายความรู้สึกครับ เดี๋ยวไปชมภาพดีกว่าครับ ครับ ก็เป็นเหรียญเล็ก ๆ อีกรุ่นหนึ่งเพียงแต่ว่าเป็นเหรียญที่มีความ งดงามนะครับ ผมจึง อยากจะมาเล่าแปะติงเตือนให้ฟัง แล้วก็อย่างเนี้ยผมรับเช่าครับ เนื่องจากอะไร มันมีความคมชัดและมีความเดิม แล้วก็ มีเสน่ห์ของบนเรือนผิวนะครับ เกลียวเชือกเล็กจะว่าไม่แต่งก็ไม่เชิงก็กลางๆพอสมควรนะครับ แต่เป็นเหรียญกลมไข่ใหญ่ก็จะเป็นกลมในลักษณะเหมือนบัวห้า หรือจะเป็น รุ่นโภคทรัพย์ หรือจะเป็น ยันวนใหญ่ก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่นี่เล็กๆ และสิ่งที่สำคัญก็คือออกวัดสนามแย้ วัดสนามแย้เนี่ยเป็นวัดที่มีตำนาน ทั้งละนามแย้ ทั้งรุ่น 16 ดังๆ ก็มาจากสนามแย้นะครับ วัดสนามแย้เนี่ยอยู่ใกล้กับวัดไร่แตงทองมาก หลวงปู่หลิวท่าน เป็นเจ้าอาวาสและบริหารนะครับ ดังนั้นวัดสนามแย้ที่ดังอีกอันหนึ่งเหรียญกลมเนี่ยก็จะเป็นรุ่น พิเศษ พระป่าสามัคคี หรือที่เรียกว่าโบสถ์รั่น หรือว่า สงครามเกาหลี อันนั้นชื่อเดียวกันเรียกไปมานะครับ และภาษาเล่นเขาเรียกว่าสงครามเกาหลีนะครับ ทีนี้รุ่นนี้ก็จึงอยากจะมาแปะเตือนรุ่นอธิการหลิวเนี่ยครับ70 ปี ทีนี้ 70 ปีตามที่ผมประมาณการเนี่ยถ้า 70 ปีถ้าบวก 25 ปีเพื่อให้ได้ 90 ก่อนนะครับ เพื่อให้ได้บวก 25 ปีเพื่อให้ท่านได้ 95 ปี เพราะท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 4 กันยายนประมาณ 2 ทุ่มเศษๆนะครับ ตามข้อมูลชุดข้อมูลเลยนะครับ 49 อายุกลมๆ บวกลบ นิดหน่อยนะครับ กลมๆเรียกว่า 95 ปี 95 ปี 95 ปี ถ้าท่านอยากทราบก็ เอา 25 ปีไปลบปี 2543 จะได้ 70 ปีตอนนั้นก็แปลความว่า อยู่ในปี 2518 เห็นไหม แต่เพียงแต่ว่าพิมพ์ทรงหน้า จะคนละยุคกับ สงครามเกาหลี นะครับหรือรุ่นพิเศษสร้างโบสถ์นั่นก็เป็นเหรียญ เป็นเหรียญตำนานอีกรุ่นหนึ่งซึ่งค่านิยมเล่นหาแพงกับ 3-4 พันบาททองแดงนะแต่นวะก็เป็นหมื่น แล้วยิ่ง 16 ไม่ต้องพูดถึงเลยอันนั้นเต่าใหญ่สังกระจายก็เรียกว่าเต่าใหญ่ ส่วนเต่าเล็กละนามแย้ที่ผมอธิบายไปเมื่อไวๆเนี่ยนะครับทั้ง6ปีพศ6รุ่นที่ผมอธิบายไปก็จะมีบล็อกใช้บล็อก 7-8 บล็อกสลับไปมานะครับ อันนี้ก็ถือเป็นเล่าสู่กันฟังแล้วก็ท่านก็ชมภาพไปด้วยแล้วก็ผมก็พยายามจะให้ดูหน้าหลังเลยแล้วก็เดี๋ยวท้ายๆถ้าผมไม่ลืมผมจะให้ชมตัวตัดเนื่องจากมีอีกหลายวัดที่ผมยังไม่ได้เล่าให้ฟังวันนี้ก็เพียงแต่ว่าติดค้างและพูดแล้วก็คือถือเป็นหนี้ผมจะต้องทำตามนั้นเนาะเพื่อไม่ให้การรอคอยมันถูกทวงถามนะครับวันนั้นที่เล่าเรื่องวิชาชีพก็จริงๆว่าจะเล่ารุ่นนี้ก็บังเอิญเอาไปแปะรุ่นเหรียญเก๊พอดีนะครับรุ่นรวมพุทธคุณมันมีเก๊ตัวใหม่เข้ามาคล้ายคลึงตัวตัดคล้ายคลึงหน้าตาคล้ายคลึง ก็จึงรีบเอาไปเล่าให้ฟังซะก่อนนะครับซึ่งยังมีวัดอะไร วัดต้นลำไย วัดหนองไม้แก่นนะครับวัดห้วยผักชี แล้วก็วัดหนองประทุนวัดหนองประทุนรู้สึกจะเคยเล่าไปบ้างแล้วนะครับแต่ ยังไม่ได้มาสำทับอีกแล้วก็ วัดดอนเตาอิฐเจ้าสัว วัดดอนเจ้าอิฐเจ้าสัวกับวัด ไทรทองเจ้าสัว วัดไทรทองเจ้าสัวจะแพงกว่า นะครับเนื่องจาก เป็นวัดที่หลวงปู่ ท่านเป็นเจ้าวาดเคยเป็นเจ้าวาดบริหารจัดการอยู่นะครับจะประมาณนี้หรือไม่อย่างไรไม่ทราบนะครับแต่ถ้าผมเนี่ยผมเล่นทุกรุ่นทุกวัดแท้ทันแล้วก็ศึกษาแล้วว่าหลวงปู่ปลุกเสกนะครับมีข้อมูลชัดเจนว่าหลวงปู่ปลุกเสกเนี่ยผมเล่นนะครับแล้วก็ผมศรัทธาเป็นทุนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอยู่ในยุคในปีพศไม่เกิน2543ถ้าปี44ผมไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าปี44เนี่ย ก็จะเป็น ลูกศิษย์ลูกหาหรือคณาจารย์ท่านอื่นๆท่านได้ เอารูปหลวงปู่ไปปลุกเสกไปสร้าง ส่วนค่านิยมเช่าหาก็ ว่ากันไปตามค่านิยมต่างๆนะครับแต่ว่าผมมีเป็นบางรุ่นบางเหรียญไว้ศึกษาเท่านั้นไม่ได้มีไว้แบ่งปันให้ใครนะครับ ดังนั้นที่แบ่งปันเนี่ยผมจะแบ่งปันเฉพาะพระที่ทันถ้ามีเกินกว่า1เหรียญผมแบ่งปันเอาอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวไปดู ขอบตัดกันสักเล็กน้อย นะครับขอบตัดจะประมาณนี้ก็เป็นพระที่ เล่นง่ายนะครับ ก็พระกลมๆเนี่ยก็ตก50 ปี นะครับถือว่าปีลึกนะครับถ้าลบไป2ปีปีนี้ปี65นะครับถ้า68เนี่ย50 ปีเห็นไหมถ้าเรายกตัวอย่างปี18แต่อย่างน้อยก็ไม่น้อยคือ40 ปีบวกเอาอย่างนี้นะครับ40 ปีบวก40 ปีบวกพระสภาพเนี่ยนะครับ ท่านน่าสะสมไหมน่าเก็บไหมนี่ครับหูเหรียญดูได้นะหูเหรียญจะประมาณนี้นะครับหูเหรียญจะประมาณนี้แล้วก็มีความปลิ้นประมาณนี้ ตัวเจาะนะครับมีความปลิ้นประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ปลิ้นเลยก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีการทำซ้ำเลียนแบบมาเกือบทุกรุ่นทุกปีพศเหมือนกันนะเพราะว่าแต่ว่าผมไม่ได้ตามไปเช็คหรือว่าตามไป ทราบผมก็ทราบสำหรับมวลมหาสมาชิกที่ส่งมาให้ชมแล้วก็ ที่ส่งมาขายแล้วก็ ที่ส่งมาเช็คเท่านั้นนะครับเพราะว่าผม ตั้งแต่ยุคโควิดมาได้ผมเดินตลาดน้อยมากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้ดังนั้นก็เพื่อให้เพื่อนพ้องน้องพี่ ได้ศึกษาสะสมกันแล้วก็ผู้ใหญ่ต่างสายนะครับ อยากจะเข้ามาสะสมหรือเดินตลาดพระเครื่องท่านก็จะได้จดจำหน้าตาไว้เผื่อท่านเกิดศรัทธาอยากจะเช่าหาเหรียญเบาๆราคาสำหรับผมเล่นพันบวกลบอยู่นะครับร้อยปลายๆหรือพันบวกลบแต่ราคาของคนอื่นจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ ความพอใจของคนสองคนที่จะเช่าหากันนะครับซึ่งราคาภาพไม่มีอะไรตายตัวทุกรุ่นทุกเหรียญทุกปีพศสำหรับ ในช่องพระแท้สบายใจจะอีกราคาหนึ่งส่วนที่อื่นก็อาจจะอีกราคาหนึ่งอาจจะแพงโด่งไปก็ได้หรืออาจจะถูกแบบสุดลูกหูลูกตาเลยก็สุดแล้วแต่อันนี้ไม่ว่ากันและแต่ทุนหรือที่มาของแต่ละคนไม่เท่ากัน คลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ครับเดินทางขอให้ปลอดภัยค้าขายก็ให้ร่ำรวยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมา ให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆครับ